อะไรดีใครแพ้อ่ะให้ช่วยกันคิดว่า ถ้าเขาตอบไม่ได้ข้อแรกทำอะไร อ่ากระโดดตบห้าครั้งจะได้ลดความอ้วน รอเขียนโค้ดก่อน นะ อ่ะเอางี้ เดี๋ยวเอา โอ้เราสามารถให้มันเขียนโค้ดได้หลาย ๆ อันนะหมายถึงเราทำหน้าต่างไว้ แล้วเราก็จะพิมพ์เรื่องอื่นได้นะคะ เฮ้ย มันเข้ามาในนี้ด้วยอ่ะ เสียงการเขียนโค้ดอ่ะ ไม่ใช่ สัญญาณอ่ะ ดูดิ เฮ้ย มันเข้ามาในเครื่องลำโพงดังดิ
ทำไมมันเขย่าเองอ่ะ
ไม่ใช่มันดังเนี่ย สัญญาณอ่ะ ยัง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 กำลังรันโค้ด นานจังวะ เอ ไอ โคตรเก่งนะเรียนบอกเลยว่า มันมาแทนที่มนุษย์เราแน่ถ้าเราไม่รู้จักเก็บตังค์ดูแลตัวเองไว้ เอ ไอ มันทำงานเก่งมาก เก่งกว่าเราแล้วมันไม่บ่นแล้วมันไม่อู้นะ มันทำให้เสร็จก็คือเสร็จนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราเตรียมตัวอนาคตเราจะตกงานหรืออะไร เราต้องเตรียมพร้อมตั้งแต่ตอนนี้พัฒนาตัวเอง ตั้งใจเรียนแล้วก็อ่าอย่างพ่อแม่ให้อะไรช่วยดูแลสวนไร่อะไรก็ตั้งใจ ข้างหน้านี่เล่นกันนะคะ เดี๋ยวหักคะแนนนะคะ อย่าเล่นนะคะ นั่งนิ่งๆค่ะ เขียนไปประมาณตอนนี้เอ่อเจ็ดร้อยสิบกว่าบรรทัดแล้ว หรือถ้าเป็นคนทำทำเกมอะใช้เวลาเป็นเดือนนะบางคนอะ เอ ไอ ทำแป๊บเดียว บางคนทำเป็นอาทิตย์นะ นานจังเลยอะเราสู้ เอ ไอ ไม่ได้หรอกเราแต่เราเป็นคนคิดมันมาเอง เราต้องทำใจ อ่ะพร้อมเสร็จแล้ว เอาระดับปานกลาง ระดับยากเลยไหมเอาปานกลางพอ อ่ะข้อแรก เรามาดูข้อที่หนึ่งห่วงโซ่อาหารในน้ำมันเล่นยังไงวะเนี่ย อะไรวะ อ่ะกดปูไปก่อน อะไรวะเนี่ย อะไรกินปูอะไรกินปู โอ้ยผิดผิดเอาไหมต้องสาลายก่อนป่ะ เวละกดไปก่อนมั่วๆก่อนทำไมมันไม่เป็นกอขอกงอเมื่อวานมันเป็นกอขอกงออ่ะไม่น่าใช่เสียงโค้ดแล้วเอาใหม่ ระดับยากนี่อะไร โอ้โห นี่มันเป็นห่วงโซ่หมดเลยอ่ะ วิธีเล่นจับคู่สิ่งมีชีวิตที่มีความสัมพันธ์กันเช่น ผู้ผลิตผู้บริโภค อ๋ออ่ะผู้ผลิตกับผู้บริโภค อ่านอันนี้ลองเล่นดูก่อนนะสาหร่ายผู้ผลิต อะไรกินสาหร่าย
ปลาปู
อ่ะปลาตัวเล็ก ไม่เห็นเข้าใจเลยอะ อะไรเนี่ย แล้วอะไรอ่ะ เอออ่ะ แล้วยังไงอ่ะ ลากไปไหนอ่ะ เมื่อวานมันเป็นเอาใหม่ เออ เขียนคิดใหม่ สร้างเกม เดี๋ยวดูซิ อันนี้ได้แน่ อันนี้ได้แน่ อ่ะระหว่างรอโค้ชมาฟังเพลงโอปอลเพลงต่อไป
บัส
เฮ้ยปห้าเขาทวงแล้วขาดกี่คนปห้าวันนี้ขาดใครคนเดียว วันนี้ผู้หญิงมาครบเหรอ
<laughs> ไอ ไอ้ดาว เล่นบ้างเด เดินมาดิ ดาว
ไม่กินนะ
เฮ้ย
มาแล้วโค้ชวันนี้เกมง่าย อามา มาแล้ว
โอ้จะ
อะไรเนี่ยเล่นยังไงวะ
ไข่แมงลัก
อ่าให้อาหาร ได้ต่อ
ด้วย
ทำไมมันไม่เป็นไม่เหมือนเมื่อวานเลยมันเป็นช้อยอะ อะไรอะเกมอะไรเนี่ย
ไข่มันใหญ่ขึ้นอ่ะ
วันนี้ไม่ไม่ไม่ work ไม่ work เลย
วิธีทำ แน่นอนหัวแดง ให้อาหารต่อ
เอาใหม่ได้ป่ะเอาเป็นข้อสอบดีกว่าสร้างข้อสอบดีกว่า
ข้อสอบกขอคองอ
เออ
หมดเวลาแล้ว
ได้ไม่เป็นไร
เหลือสิบห้า
วันนี้น่าจะได้
ได้ได้ได้
เอาใหม่เอาเปลี่ยนเพลง
เอาไปชิคกี้พายชิคกี้พาย
อะไรอ่ะ
ชิคกี้พายชิคกี้พายชิคกี้พาย โอ้ยขอได้ไหม
เนี่ยได้ไม่ต้องไลฟ์นะ ไม่เป็นไร
ครูคะขอเทปสีส้มหน่อยนะ
ได้ ได้ได้แล้วรอแป๊บนึง เอามาดูเดี๋ยว stop ก่อนเดี๋ยวเริ่มเล่นเกมค่อยเริ่มค่ะ